สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมครับเข้าสู่บรรยากาศนะครับ ในไร่ในนาในสวนนะครับ บรรยากาศถึงความ มั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ของเกษตรกรนะครับวิถีชีวิต นะครับพาไปดูครับแปลงมันสำปะหลังตั้งแต่ปีหกห้านะครับ บ่เป็นพันธุ์ห้วยบงได้เป็นพันธุ์เจ็ดสองจักสิเป็นระยองหรือเกษตรนะครับจำไม่ได้ละน้องกับนั่นเอื้อนซื้อต่อกันมานะครับนี่แล้วก็ขุดปีหกหกนะครับ พันธุ์นี้รู้สึกว่าจะถูกกับดินแปลงนี้นะครับแต่พอมาลงห้วยบงเก้าสิบนี่ ไปไม่ได้เลยพี่น้องนะครับ พอปีหกเจ็ดเนี่ยห้วยบงเก้าสิบไปไม่ได้ครับ อันนี้เป็นพันเจ็ดสองนะครับ แต่บ่แน่ใจว่ามันเป็นระยองหรือว่า เค ยู เกษตรเกษตรศาสตร์นะครับ เอามาเบิ่งปีปัจจุบันห้วยบงเก้าสิบบ่เข้าท่าไปได้พี่น้องเอาเชิญรับชมครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ พูนขึ้นไปทั้งพุ่นครับ ในบางอีกแปลงมันอีกแปลงหนึ่งครับเอา เป็นมันเดี๋ยวผมจะไล่จากข้างล่างขึ้นไปเด้อ นี่ครับมันเป็นดินทรายนะครับ มันงามเป็นย่อมๆหลับไหม นะครับ ถ้าถือฝนก็ยังสิขึ้นอีก แต่ก่อนเพิ่นปลูกยางพาราเด้พี่น้อง เส้นเนี่ย มันสิห่างบ่คือกัน มันอยากมีหญ้าอยู่ครับพี่น้อง งามแต่ข้างบนด้วยนี่วะ เนี่ยครับดินทรายเต็มๆเลย นี่เบิ่งเบิ่งสุดเขตแดนครับ วิธีการตั้งร่องมันมันต่างกันได้เห็นไหมครับ อันนี้เพิ่นตั้งที่ นี่แนวคิดแบบเดิมนะครับ แต่ว่าผมรักรักษายากครับ นี่นะครับ เพิ่นปลูกเอ่อ ยางพารามาก่อนนะครับเพิ่นก็โค่นถิ่มแล้วนะครับ ต่อไปเอาเบิ่งของเฮาครับแบบนี้ เปรียบเทียบกันอีกเอ้า เนี่ยนะครับ รถไถหน่อยครับมาตีแป๊บเดียวครับ มุนอุ้ยปุ้ย หญ้ากับบ่เอาบ่มีจักเส้นก็ได้มันเป็นดินทรายครับนี่ สังเกต <laughs> ดินทรายมันเกิดงามเว้ย มาเยี่ยมชมพัฒนาการครับของมันห้วยบงเก้าศูนย์ ปุ๋ยพัฒนาใส่ได้พี่น้องเด้อ นะครับ ปุ๋ยพัฒนาใส่ นะครับ อ่าส่งนี่ส่งงามอยู่แปลงมองนี่ นะครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับร่องห่างระหว่างอ่าการตั้งร่องระหว่างของเฮากับของขางเคียง สิบ่คือกัน นะครับ เดี๋ยวดิผ้ายางเข้าไปแล้วก็ว่าไปนํ นะครับ ก่อนปลูกนะครับห้อยขี้แกบไก่ คือกันนะครับ แต่แปลงนี้มันสิหนักหน่อย ใส่บ่หลายดอกเพราะว่ามันอยู่ไกล ที่ตั้งหมองลงนะครับ เออ อยากหกอยู่แต่ว่าหมองนี้ คือเป็นก้อมๆเนาะบัดนี้เนาะ มันใบเหลืองอยู่ได้ครับเนี่ย ขาดธาตุอาหารยังเนาะบัดนี้ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเอารถไถลงมาตี แล่นแป๊บเดียว นะครับ ก็บ่ค่อยได้สารเคใส่สารเคมีได้พี่น้องนะครับ มันเนี่ยมันบ่ค่อยได้ได้บำรุงหลายนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาสิไปบำรุงอ้อยเบิดกับการบำรุงอ้อยนะครับปุ๋ย แต่ก่อนนี่จอกใส่ปุ๋ยจอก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 กับน้อง เดี๋ยวนี้รถไถเนี่ยแหละครับรถไถ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยแหละครับ ขึ้นไป มันงามเป็นย่อมๆครับ เอาพ่อจะได้ไปหนามาหลังอยู่ดอกเอาถ้ามันใหญ่ขึ้นนี่จักหน่อย ถือฝนแล้วก็ใส่ปุ๋ยข่อยบ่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 กังวลแล้วครับเพราะว่ามื้อนี้ฝนมาแล้วนะครับ ได้ซ้ำนี้ก็ดีใจแล้วพ่อบ่ลวกใบมัน ซุ่มชื่นแล้วล่ะ นะครับ ก็จะได้มาเก็บกู้อยู่ ห้วยบงเก้าศูนย์นะครับ อายุจักเดือนแต่ผมไปไล่เบิ่งใหม่กันผมลงคลิปไว้อยู่ นะครับ นะครับ มันใหญ่บ่ทอกันทีเดียวพี่น้องบ่ดู <laughs> อันน้อยก็น้อยก้อมๆ <laughs> สงสัยสิบ่ถึกดินอันนี้วะ ห้วยบงเก้าศูนย์ สงสัยสิบ่ถึกไอ้ บ่คือแปลงพุ่นแปลงพุ่นห้วยบงเก้าศูนย์นี่ว้ายเขียวงาม ต้องเอาระยองเจ็ดสองมาใส่ บ่ซั่นก็มังกรขาวนะครับ นั่นครับมันเป็น คือมันบ่ทันได้ใหญ่บุล่ะพี่น้อง เออ ก็สิได้บอกคุยกันว่าสันนิษฐานว่าเฮ้ยมั่งมั่งก็ไอ้ เอ่อห้วยบงสิบ่ถึกดินแบบนี้ ต้องเอา มังกรขาวมาใส่ นะครับ คู่มันมันเสียงามอยู่เด้พี่น้อง แต่มันเป็นไส้ขี้เป็ดครับ ปั้นปุ๊บกับขูขวกขวกขวกลงเลยพี่น้องเนี่ย นี่ก็เป็นไส้ขี้เป็ดครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับมันสิห่างงาม มันจะบ่ทีเครื่องของเจ้าเด้ นะครับ ไรวันมาเอาก็เอาง่ายนะครับเพราะว่า นี่ เอาใส่ปุ๋ยจักเทื่อนึงหรอวะ จะได้กู้อยู่ดอกหกเจ็ดเดือน แปลงนี้ผมว่าบ่อยากให้กู้เร็วไปไหนเพราะว่ามันบ่ได้ปลูกไว้แต่แปลงอื่นมันปลูกไว้ต้องเฝ้ากู้ นะครับ ขณะนี้นะครับกำลังพาท่านเข้าสู่บรรยากาศนะครับ ในเรือกสวนไร่นานะครับเป็นไร่มันสำปะหลังครับ มันที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นมันที่ว่ามัน ห้วยบงเก้าสิบนะครับ ไล่จากบนลงล่างจากล่างขึ้นมาบนนะครับก็มาดู เนี่ยนะครับ พอได้อยู่ ร่องที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับระยะห่างระหว่างร่อง อ่า เมตรยี่สิบเมตรสามสิบพุ่นละเพราะว่ามันต้องให้รถ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์เข้ามาได้เด้ครับพี่น้องเพราะเขาตั้งใส่รถโดยเฉพาะนะ เพราะคนงานนะผมมีครับคนงานมีอยู่สองสามคนนะพยายามกับลูกคนแหละครับเพิ่นมาซอยงาน ก็มีอยู่สำนักกันอาชีพนะครับ แรงงานเฮาบ่หลายดอกมีแต่ครอบครัวกันนี่แหละมากู้มันกันเลย เพิ่นก็ได้อาศัยค่ากู้เนี่ยได้เปอร์เซ็นต์กู้เนี่ย พอไปได้อยู่ครับ เนี่ยนะครับ สามก็บ่ขึ้นพี่น้อง อืม แต่เบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ บางอันมันงามอยู่แหล้ว อาจจะ แนะนำน้องบอกว่าเป็นมังกรขาวดีกว่า นะครับ อาการที่รอแร่รอแร่รอแร่เนี่ย ห้วยบงนี่ไปบ่ได้ปะ มัน เอาพามาเบิ่งบางทีก็เหลือง เบิ่งที่แรกคือส่งงามๆอยู่ นะครับเป็นไร่มันนะครับของช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ เดี๋ยวน้องสิมาแก้ปัญหาแหละเดี๋ยวเบิ่งกันนำเสนอเพิ่นกัน มันบอกให้มาถ่ายอยู่ได้พี่น้องเพิ่นบ่ค่อยมีเวลา ฮอดบ่มีเวลามาเบิ่งได้พี่น้องมันงานหลาย เดี๋ยวก็สิออกไปไถนาอีกแล้วมันวนอยู่จังซี่แหละครับ มีขนาดเฮ็ดบ่หลายเด้ เออทั้งเทิงนี่ส่งหลอนพุ่นรุ่นอยู่ ได้ลงไปข้างล่างนะบ่บ่เข้าท่าบันได นี่นะครับ เป็นห้วยบุงเก้าศูนย์ พี่น้องนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ